ค่ะวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะใบเตยก็มาทำคลิปนะคะ เป็น Pick a Card นะคะ แบบ random นะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มเช็คนะคะ พลังงานของเรานะคะ ทดสอบ sense ทดสอบพลังงานจิตของเรากันค่ะ ว่าเราเป็นคนมี sense ไหมกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ มีพลังจิตที่เข้มแข็งหรือเปล่านะคะ ก็จะมาในหัวข้อนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สามารถเข้ามาเปิดฟังได้เลยค่ะ ใครสนใจจะจองคิวดูดวงนะคะ จองคิวได้นะคะ กับพี่แอดมินนะคะ ค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์เลยนะคะ แล้วก็ใครสนใจในส่วนของน้องแหวนนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นน้องเขียวนะคะ อีกรุ่นก็จะเป็นไหมทองนะคะ เป็นรุ่นนี้ ส่วนตะกรุดตอนนี้นะคะ มีตะกรุดพระแม่ลักษมี อย่างที่ใบเตยใส่อยู่ก็จะเป็นตะกรุดที่ใช้ออกแบบตามวันเกิดนะคะ ตะกรุดออกแบบตามวันนะคะ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ มีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ รุ่นนี้จะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศบวกหินแบริลนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ บวกหินแบริล แล้วก็เป็นฮาวไลท์นะคะ กับท้าวเวสสุวรรณสีขาวแบบนี้นะคะ ก็สนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ ในเพจในไลน์นะคะ โอเค ตะกรุดจะมีพระแม่ลักษมี พระแม่อุมา องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ ปู่พญานาค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เช็คเซนส์ของเราทดสอบพลังจิตของเรานิดนึงนะคะ ว่าพลังพลังจิตเนี่ยเข้มแข็งแค่ไหน เซนส์แรงหรือเปล่านะคะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้พอดีก็สามารถที่จะเข้ามาฟังได้เลยนะคะ เรามาดูวันเดือนปีเกิด เดือนเกิด ลัคนาราศีซิว่ามีใครบ้าง ใบเตยเห็นเลขหกเลขเก้านะคะ เห็นราศีเมถุน เห็นราศีสิงห์ เห็นหมายเลขห้า หมายเลขสี่ อาจจะเป็นเดือนเกิดของคุณ วันเกิดของคุณก็ได้ หรือนะคะ มีเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณเป็นเลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเก้านะคะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เช็คกันนิดนึง เราเซนส์แรงแค่ไหน เรามีเซนส์หรือเปล่า เออ วันนี้มาหัวข้อแปลกนิดนึงนะ ฟังสนุกสนุกกันนะคะ อย่าไปซีเรียสนะ อ่านใจคนออกไหม ดูสิ จริงๆแล้วไพ่เนี่ยก็ ก็แม่นยำในตัวค่อนข้างมากนะคะ คือ ถ้าเรานิ่งแล้วมาเปิด มันจะค่อนข้างแม่นยำมากๆ ถึงมากที่สุด ต้องว่าอย่างนี้ นะคะ ใครมีโอกาสได้ดูดวงโดยใช้ไพ่ ก็ค่อนข้างแม่นนะ มัน มัน มันแม่นแบบยังไงล่ะ อธิบายไม่ถูก นั่นแหละ ต้องไปลอง มันแม่นด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว โอเค ดูสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนสวดมนต์เก่ง ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ ชอบทำ ชอบทำบุญ เป็นคนนิ่งนะ ว้าว The Sun คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ บางท่านอยู่ในราศีกรกฎ ราศีเมษ ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็บางท่านเกิดวันอาทิตย์นะคะ ราศีเมถุน ราศีสิงห์ ประมาณนี้นะ ที่เห็นชัดเจนพลังงานค่อนข้างชัด คุณเป็นคนที่ ใจบุญ ใจร้อนด้วย <laughs> ใจบุญแล้วก็ใจร้อนนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อน แล้วก็ ดื้อนะคะ ดื้อในที่นี้เนี่ยไม่ไม่ได้ดื้อ ในทางที่ไม่ดีนะ ดื้อที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เป็นคนไม่ยอมแพ้ กับอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามาในชีวิต เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ จริงจังกับการใช้ชีวิต มาก มีระเบียบแบบแผนเคร่งครัด พึ่งพาอาศัยตัวเองมากกว่าคนอื่น นะ ไม่ชอบขอความช่วยเหลือคนอะเอาง่ายๆเลย ชอบ คือทำงานหนัก เป็นคนบ้างานก็ได้นะคะ แล้วก็จัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ไม่ทำร้ายใครด้วยคำพูด แล้วก็ชอบคนที่พูดจานิ่มนวลสุภาพ เกลียดการใช้คำพูดที่รุนแรงประชดประชัน เออ นะ คำพูดร้ายๆเนี่ยคุณไม่ชอบ อีกอย่างหนึ่งที่ใบเตยเห็นก็คือ เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองในบางครั้งเวลาตัดสินใจเรื่องราวต่างๆนะคะ แต่เป็นคนกล้าหาญนะ เป็นคนกล้าหาญ เป็นคนคิดมาก วิตกจริตคิดมาก ไม่ชอบเปิดเผยตัวตนในที่สาธารณะ มีโลกส่วนตัวสูง คบคนง่ายไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูง บางทีเนี่ยอยู่กับอะไรนานๆไม่ได้จะสมาธิสั้นเป็นบางช่วง แล้วก็ไม่ชอบให้คนมาบงการหรือชี้นำ ตัวเอง นะคะ ดื้อไหมดื้อไหมเป็นคนดื้อนิดนึงแหละอย่างที่บอกว่า เราจะมีมุมที่ แตกต่างก็คือดูเป็นคนแกร่งนะแต่จริงๆแล้วขี้อายขี้กลัวนะคะ อ่าดูสนุกสนานชอบหัวเราะชอบสดใสร่าเริงอ่ะเอาใครที่มาฟังคลิปนี้เนี่ยเป็นคนเก็บความลับเก่ง อ่านใจได้ยากอ่านใจคุณยากนะคะยึดติดกับระบบระเบียบสูงหัวโบราณอย่างที่บอกเลยเป็นคนหัวโบราณแล้วก็ พลังเยอะ อืมพลังเยอะ เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูง กระตือรือร้นสูงกล้าหาญเปิดเผย คุณจะไม่ชอบพึ่งพาใครนะ ใจใหญ่อะใช้เงินซื้อความสุขได้ต้องว่าอย่างเงี้ยเออเงินมันแก้ปัญหาได้ไง <laughs> ก็เลยใช้เงินซื้อความสุขได้ก็ถึงไม่คุณถึงไม่ชอบขอความช่วยเหลือใครไงอยากได้อะไรอยากทำอะไรพึ่งพาตัวเองดูแลตัวเอง ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร เออไม่อยากให้คนมาบอกว่าเออนี่แหละเราช่วยนะแบบนั้นแบบนี้คุณไม่ชอบคำพูดแบบนั้น ไม่ไม่ไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใครไม่ชอบติดหนี้ใครอ่ะเอออยากทำอะไรทำอยากคิดอะไรคิดอยากลุยอะไรลุยอยากทำอะไรก็ทำเป็นตัวของตัวเองสูงมากชอบทำบุญนะคะใจบุญสุนทาน นะอันนี้คือสิ่งที่ใบเตยมองเห็นแล้วมันเป็นตัว มันเป็นตัวคุณที่เด่นชัดมากๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะถึงจะสำเร็จช้าแต่สิ่งที่คุณทำอ่ะจะต้องสำเร็จ เซนส์คุณจะมาช่วงที่คุณตั้งจิตสวดมนต์แบบจริงจังนะอันนี้พูดเลยนะ เวลาที่คุณนิ่งมากๆนะคะหรือช่วงไหนที่คุณภาวนานั่งสมาธิสวดมนต์หรือช่วงไหนที่คุณได้ปฏิบัติแบบจริงจังต่อเนื่องอะ เซนส์คุณจะแรง นะคะเซนส์เหล่านี้นะคะหรือพลังจิตของคุณเนี่ยมาจากการฝึกนะคะมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นเองเออแต่เซนส์ของเราเนี่ยมันเกิดจากการฝึกฝนการที่เรา หมั่น ศึกษาหาความรู้นะคะในเรื่องนี้ต้องว่าอย่างนี้เลย คุณมีพลังจิตที่เข้มแข็งไหมดูซิ แล้วเราก็มาดูกันว่าเซนส์คุณแรงแค่ไหนจริงๆแล้วคุณเป็นคนฉลาดทันคนต้องว่าอย่างเงี้ยถ้าถามว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยอ่านใจคนออกไหมอ่านใจคนออกนะ เพราะว่าคุณเห็นคนค่อนข้างหลายประเภท มาแบบดีจ๋ามาแบบสุดจัดแบบร้ายลึกก็มี ถ้าถามว่าคุณมองคนออกไหมคุณมองคนออกนะคุณทันคนอะอ่านใจคนออกด้วย เอออ่านใจคนออก ก่อนหน้านี้เวลาที่คุณแบบ เคยให้ใจใครอ่ะแบบให้เต็มที่เต็มร้อยอ่ะ คุณมักจะได้ ความผิดหวังความเสียใจกลับมาทุกครั้งนะคะคุณเป็นคนไว้ใจคนง่ายนะเคยให้ใจคนด้วยแล้วก็เชื่อบางทีก็เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นคนเชื่อคนง่าย นะคะอาจจะโดนหลอกได้ง่ายแต่เหมือนเราพอเราเจอเหตุการณ์เหล่านั้นบ่อยๆอ่ะมันทำให้คุณ มันทำให้คุณรู้เท่าทันคนมากขึ้น นะคะเป็นคนตรงแล้วก็ มีระบบแบบแผนในการใช้ชีวิตมากๆนะคะเป็นผู้นำสูงแล้วก็ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนนะ พูดเลยว่าคุณทันเล่ห์เหลี่ยมของคน มากๆ แล้วก็เป็นคนที่ระมัดระวังแล้วก็เลือกคบคนจะไม่เปิดใจคุยกับทุกคนหรือคบกับใครทุกคนนะแล้วก็จะเป็นคนที่เก็บความลับเก่งมาก ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองบางเรื่องเนี่ยคุณจะไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดคุณจะแสดงให้เห็นแค่บางมุมเท่านั้นคือคุณจะให้รู้จักคุณแค่บางมุมเท่านั้นจะไม่ได้รู้จักทุกมุมของคุณเป็นคนที่ระมัดระวังเลือกคบคนนะคะคือไม่อยากให้ใจผิดคนฉลาดทันคนอ่านใจคนออกแล้วก็รู้ด้วยว่าคนที่เข้ามาคิดและรู้สึกยังไงนะคะคุณเป็นคนที่แบบ เจ็บปวดมาเยอะผิดหวังมาเยอะเสียใจมาเยอะนะคะจากการไว้ใจคน ค่อนข้างที่จะมีความระแวดระวังภัยแล้วก็ไม่ตกหลุมพรางใครง่ายๆนะคะคุณอาจจะมีกับดักของคุณอะเออไว้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเพราะผลประโยชน์นะคะถ้าถามว่าคุณเซนส์แรงแค่ไหนเซนส์แรงนะ เซนส์แรง แรงเลยล่ะ เซนส์แรงนะคะพูดเลยว่าเซนส์แรงแล้วก็ คือมันจะมีการเขาเรียกว่าอะไรมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำอะแล้วก็ เวลาที่คุณคิดว่าเออคนคนนี้เขาน่าจะไม่ได้ประสงค์ดีกับคุณเนี่ยมันก็มักจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะความคิดคำพูดการกระทำที่คุณเห็นเนี่ยคุณสามารถมองออกได้เลยอ่านขาดได้เลยว่าเขามาดีหรือมาไม่ดีนะคะหรือเขาอาจจะยังไม่ได้เอ่ยวาทะใดๆออกมาอาจจะยังไม่ได้เอ่ยคำพูดใดๆออกมาแต่คุณเห็นพฤติกรรมคุณเห็นสายตาคุณเห็นแววตาคุณก็คุณก็มองออกแล้วว่าเขามาดีหรือมาไม่ดีแม้กระทั่งการพิมพ์ข้อความนะคะ การพิมพ์แชทหรือข้อความที่คุณอ่านบางทีคุณยังอ่านออกเลยว่า เออที่เขาพิมพ์มาเขาอารมณ์แบบไหนเขารู้สึกอย่างไรที่เขาพิมพ์มาแบบนั้นโอเคในสมมุติอ่ะสมมุติเขาพิมพ์ว่าคิดถึง นะคะถ้าเขาพิมพ์ว่าคิดถึงแต่เขาไม่ได้คิดถึงคุณอะพิมพ์แค่พิมพ์คิดถึงส่งๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มองออกว่าอ๋อ มันเฟกอะมันไม่จริงใจคุณคุณมองออกอันนี้คือสิ่งที่ใบเตยเห็นนะ คือมันดูไม่จริงใจอะ เออเวลาที่แบบว่า ข้อความบางข้อความอะ ถ้าเขาหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีแล้วพิมพ์ส่งข้อความมาในแชทหาคุณ คุณก็จะมองออกว่าคนคนนี้เขาน่าจะไม่ปกติอารมณ์ไม่ดี แล้วส่งข้อความมาหาคุณนะคะ เป็นคนมองคนออกนะคะ แล้วก็เป็นคนไม่ยอมคนนะ เป็นคนไม่ยอมคน แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตมาบงการมา บอกว่าจะต้องเป็นแบบนั้นต้องทำแบบนี้ คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก แล้วก็ระแวดระวังภัย ระแวดระวังคนมากๆ ถ้าคุณได้ให้ใจใครเนี่ย ก็นั่นแสดงว่าคุณน่าจะ สกรีนแล้วคิดแล้วคิดอีกพินิจพิจารณาแล้วว่ามองแล้วว่าอ๋อคนเนี้ยคือคบได้คุยได้ คุณถึงจะเปิดใจคุย แล้วคุณก็จะให้เห็นมุมทีละมุมเห็นทีละด้านที่เป็นคุณน่ะจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังจิตของคุณเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งนะสตรองแล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณทันคนนะคะ คือมันมันเฟลมันเสียความรู้สึกจากคนมาเยอะก่อนหน้านี้ไว้ใจผิดคน มันก็เลยทำให้คุณเลือกคบคนนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าเซนส์เราแรงไหมดูอีกสิ เมื่อกี้เราดูพลังจิตเนาะเรามาดูเซนส์ต่อ พลังจิตเนี่ยถามว่าเข้มแข็งไหม คุณเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะ จิตจะเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งอยู่กับขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของคุณ ตัวตนของคุณจริงๆเนี่ย คุณเป็นคนที่รับพลังงานภายนอกมาได้ค่อนข้างรวดเร็ว แม้จะเป็นพลังงานดีหรือไม่ดีคุณรับมาหมด ไม่รู้ว่า ตัวคุณเองจะกรองได้มากแค่ไหน บางทีคุณอาจจะเครียดแบบไม่มีเหตุไม่มีผล จิตใจดิ่งดาวแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนั้นแสดงว่าเราไปรับพลังงานภายนอกมาเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือฝึกพลังจิตของคุณให้เข้มแข็ง อาจจะเป็นการปฏิบัตินะคะ การฝึกการปฏิบัติการการที่ทำอะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ไม่ให้พลังงานลบมาทำอะไรคุณได้อะเออพลังงานลบในที่นี้อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่อ่าเขาอาจจะมีคำพูดแบบว่าแย่ๆนะหรือ หลายๆเหตุการณ์ที่เราเจอเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานลบนะคะ เราก็เคลียร์พลังงานลบของเราได้ด้วยการหนึ่งแหละสวดมนต์นั่งสมาธิสองนะคะ คุณอาจจะใช้หินนะคะคอร์สนะคะ rose quartz นะคะ amethyst นะคะ moonstone นะคะ หรือเป็นหินประเภทไหนก็ได้ที่มันสามารถล้างพลังงานลบได้ แล้วก็ชำระล้างพลังงานลบนะคะด้วย Palo Santo นะคะ หรือ white sage นะคะก็ได้นะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกันในระดับหนึ่ง หรืออาจจะเป็นการใช้ น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือนะคะ แช่แช่เท้านะคะ น้ำเกลือกับน้ำอุ่นแช่เท้านะคะ หรือนะคะ เกลือดำนะคะ ที่ใช้เอามา ขจัดพลังงานลบออกไป นะ ต้องลองดูนะ ใบเตยลองทำแล้วค่อนข้างค่อนข้างได้ผล อันนี้คือลองด้วยตัวเองนะ ใช้ white sage นะคะ ใบเตยจะใช้ white sage ที่เป็น white sage แบบที่เขาขายเป็นมัดๆกันอะหรือใช้หินนะคะ หินที่เป็นหินแท้นะคะ เอามา เอามาวางนะคะ ใกล้ๆเรานี่แหละ หรือจับหรือสัมผัสก็ได้ แล้วก็ใช้เกลือดำเอาวางไว้ตามมุมใส่ถุงอะแล้วก็วางไว้ตามมุมต่างๆของห้องหรือ โต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะทำงานเนี่ยก็แนะนำว่า ถ้าพื้นที่มันเยอะนะคะ พื้นที่โต๊ะทำงานที่เรานั่งเนี่ย อันนี้คือแชร์ทริคนิดนิดนึงนะคะ ก็ควรจะมี แก้วน้ำหนึ่งแก้วนะคะ น้ำหนึ่งแก้วเนี่ยเติมน้ำด้วยนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ เติมน้ำหนึ่งแก้วเพื่ออะไรคะ น้ำเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ทำให้เรา นิ่ง ทำให้เราเย็น ทำให้เราสงบ หรือวอลเปเปอร์ที่ใช้เป็นออยู่หน้าจอคอมของคุณนะนะคะ หรือโทรศัพท์หรืออะไรก็ตาม ก็ควรจะใช้เป็นรูป รูปที่เป็นน้ำหรือปลาปลาคาร์ฟก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ได้โทนสีฟ้านะคะ มันจะทำให้พลังงานมันมันค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ เราจะได้แบบ ตัดสินใจอะไร คือมันจะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็ ใครที่ต้องการความกระฉับกระเฉง รวดเร็วคล่องแคล่วนะคะ คุณก็สามารถใช้ รูปปั้นที่เป็นรูปรูปรูปม้าก็ได้นะคะ หรือรูปพี่เต่าคริสตัลก็ได้นะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกันระดับหนึ่ง อันนี้ก็คือใช้วิจารณญาณในการฟังเนาะ เพราะว่า ส่วนตัวเนี่ย ไม่เคยทำนะ แต่พอไปทำแล้วมันก็โอเคค่อนข้างดี แล้วก็แผ่นวงกลมกระดาษวงกลมแผ่นสีเหลืองนะคะ กระดาษวงกลมสีเหลือง หนึ่งชิ้นหนึ่งแผ่นตัดแปะไว้หน้าโต๊ะเลยนะคะ เพื่อเอ่อเสริม ในเรื่องของสมดุลในร่างกาย อันนี้คือใช้วิจารณญาณนะ อย่างที่บอกว่าลองมาหมดแล้วนะคะ อะไรดีไม่ดีนะคะ ใครที่ มีความรู้สึกว่าเราไม่มีไฟในการทำงาน หรือเรามีความรู้สึกว่าเราทำงานแล้วเราไม่นิ่ง เราใจร้อน หรือเราเอื่อยเราเฉื่อยเนี่ย ก็ลองดูนะคะ ใบเตยจะใช้หลักๆเลยคือน้ำหนึ่งแก้ว น้ำสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนทุกวันใช้น้ำสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ ทุกวันนะ นั่งเอาเปลี่ยน เอาแล้วก็เอามาวางไว้หน้าโต๊ะ น้ำเนี่ยนะเขาดึงดูด คือเราพูดดีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ โมเลกุลในไอไอในน้ำอ่ะมันก็จะแตกตัวเป็นพลังงานที่ไม่ดี แต่ถ้าเราใช้คำพูดดีๆ หรือมีพลังงานบวกๆอะโมเลกุลที่อยู่ในน้ำแก้วนั้นน่ะ มันก็จะเป็นผลึกที่สวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำในร่างกายก็เหมือนกันนะคะ หรือแม้แต่การที่ เราใช้คำพูดบางอย่างกับตัวเองก็เหมือนกัน อันนี้มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เลยแหละที่ไปฟังมา ก็เออมันก็ใช่มันก็มีส่วน เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ใช้คำพูดดีๆ ฟังสิ่งดีๆนะคะ มองสิ่งดีๆ เห็นสิ่งดีๆ แล้วมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีไฟมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันเราได้ยินแต่คนพูดว่าเหนื่อยงานมีแต่ปัญหา โอ๊ยอันนี้ก็มีแต่ปัญหา อันนี้ก็วุ่นวาย คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็นินทา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะไปซึมซับพลังงานลบนะคะ โมเลกุลในร่างกายที่เป็นน้ำ หรือแม้แต่น้ำที่เราจะดื่มที่วางอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็แตกตัวเป็นผลึกที่ไม่ได้สวยงาม ต้องว่าอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้พูดถึงแชร์กันเนาะ อ่า เรามาดูเซนส์ของเรานิดนึง อันนี้เล่าไปเรื่อยนะคะ คลิปนี้เล่าไปเรื่อย เล่าไปเรื่อยๆนะคะ แชร์ทริคการจัดโต๊ะทำงานยังไงให้ปัง <laughs> อ่า ใครทำงานนั่งโต๊ะหน้าคอมเนี่ยนะ ลองดูนะ ใบเตยก็ทำงานหน้าจอทุกวันเหมือนกันนะคะ ทำเป็น back office เนาะ ต้องว่าอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่า มันปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นลองหาวิธีการที่จะทำให้เราเสริมเราได้นะคะ เรามาดูเซนส์สิ เซนส์ เซนส์ เซนส์นิดนึง มีเซนส์ปะ ดูซิ ขอห้าใบนะ จบคำทำนายแล้ววันนี้พูดไปเรื่อยนะคะ เป็นคลิป random ที่พูดไปเรื่อยๆจริงๆ โอเค หนึ่งเหรียญ เคยฝันแล้วถูกหวยไหมเนี่ย คุณมีเซนส์นะ แต่คุณต้องนิ่งจริงๆนะ ถ้าคุณไม่นิ่งเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มันตีกันมันรวน <laughs> คุณมีเซนส์อยู่ คุณมีเซนส์อยู่ เซนส์กี่เปอร์เซ็นต์คะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าถามว่ามีเซนส์ไหม มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แบบเคยมีไหม เหมือนได้ยินเสียงกระซิบ เหมือนฝันว่าเออมีคนมาบอกนะเนี่ย นู่นนี่นั่นนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวนะ แล้วก็เป็นคนฝันแม่นนะเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคนฝันแม่นแบบฝันเหมือนมีเทวดาประจำตัวมาบอกมามามาเตือนเราอะเวลาจะมีเหตุเพศภัยอะไรไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ย ท่านก็จะมาบอกมากล่าวคุณ หรือคุณอาจจะฝันเห็นใครบางคนที่เขาคิดถึงคุณก็ได้นะ คือถ้ามีใครคิดถึงคุณเนี่ย หรือนึกถึงคุณเนี่ย คุณจะฝันเห็นคนคนนั้นนะคะ คุณอาจจะแปลกใจว่าเออ นานทีปีหนไม่เคยฝันเห็นคนคนนี้เลย ทำไมถึงฝันเห็น เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็แบบอยู่ดีๆเขาโทรหาหรือทักแชทหาอารมณ์ประมาณนั้นอะเออ เราจะมีเซนส์ตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่านใจคนค่อนข้างขาด อ่านใจคนออก ประเมินสถานการณ์ หรือมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ คือรู้ล่วงหน้าแหละว่า เนี่ยเรื่องนี้ถ้าทำแบบนี้ไม่ดีแน่ๆ ปัญหาตามมาแน่ๆ คือมันมันมักจะเป็นแบบนั้น คุณจะเซนส์เซนส์มาในรูปแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ใบเตยสัมผัสได้ตรงนี้นะ ก็ฟังสนุกสนุกฟังขำๆไปนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ก็ถ้าอยากจะ ให้ทำหัวข้อแนวนี้นะคะ ก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ วันนี้พิมพ์ เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือพิมพ์ แปดเก้าแปดเก้า รับพลังงานดีๆนะ ก็ถ้าอยากให้ทำหัวข้อเกี่ยวกับพลังจิต หรือเกี่ยวกับเรื่องของเซนส์นะคะ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย เราจะทำเป็น pick a card อีกทีหนึ่ง อันนี้ใบเตยมาสุ่มทำเป็น random เพราะว่าดูแนวทางก่อนว่าเพื่อนๆสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า ส่วนใหญ่ใบเตยก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินใช่ไหมดูดวงเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก หรือเอ้ยความรักนี่ทำบ้างนานๆทีนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เรื่องเจ้าที่เจ้าทางใบเตยจะทำแนวนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็ ทั่วๆไป แต่ความรักก็จะไม่ได้เน้นมากนะคะ ก็ อยากให้ทำหัวข้อแนวไหน หรือเน้นเรื่องพลังจิต เน้นเรื่องเซนส์หรือเรื่องพลังภายในของเรานะคะ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย หรือว่าเอออยากจะทำหัวข้อแบบแหวกแนวแหวกแนวนิดนึงได้ไหมใบเตยลองทำหัวข้อที่มันแตกต่างออกไปจากตรงนี้ พิมพ์ไว้ได้เลยนะคะใบเตยจะมาเลือกสกรีนอีกทีนึงว่าหัวข้อไหนที่คนแบบนิยมอยากให้ทำมากที่สุด เดี๋ยวจะลองเอามาทำเป็น pick a card ให้เลือกเป็นกองๆดูนะคะ จะได้แบบเออมันจะได้แบบใกล้เคียงกับพลังงานของเรา แล้วแล้ววันนี้เนี่ยใครที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกตรงก็พิมพ์แปดเก้าแปดเก้ารับพลังงานดีๆได้เลยนะคะ ก็คุณก็มีเซนส์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ แล้วก็ มีพลังจิตที่เข้มแข็งไหมเข้มแข็งประมาณ หกสิบ นะ เราต้องไปฝึกไปปฏิบัติเรื่อยๆ แล้วมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อวยพรให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ